ยี่สิบสอง บอกว่าอะไร เอส เอ็น คือเท่านี้เป็นอนุกรมชุดหนึ่ง แต่เขาไม่บอกนะเป็นอะไร แต่ว่าเป็นอนุกรมเลขคณิตรับทราบ แสดงว่าเขาให้ เอส สิบ เอส สิบเอ็ด อ้าว นี่ไง pattern ก่อนหน้านี้เคยสอนแล้วใช่ไหม มันคืออะไรนะ สิบ ตัวแรกกับ สิบเอ็ด ตัวแรก แสดงว่าเรารู้เลย
เอสิบเอ็ด
เอ สิบเอ็ด เลยทันที เราเอา เอ สิบเอ็ด มานั่งหาก่อนยังได้เลยนะครับ หรือเราใช้วิธีนี้ก่อนก็ได้ พี่จิว มันแล้วมันถามหา เอส เก้า ตัวแรกเนาะ น้องๆก็อาจจะใช้อย่างนี้ก็ได้ ข้อแตกต่างก่อนก็ได้ พี่จิวอาจจะได้ว่าพี่ครับ มันเพิ่ม มันต้องเป็นลำดับเลขคณิตแปลว่ามันเพิ่มลดโดยการบวกลบเท่าๆกัน โอเคครับ ตัวแรกก่อน ถ้าเด็กบางคนไม่เข้าใจเลย หรือไม่ไม่มีความรู้ น้องๆเขียนอย่างนี้ก่อน เอส สิบ มันเกิดจากอะไรนะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง เอ สี่ เอ สาม สี่ ห้า ไปจนถึงอะไรนะ เอ เก้า เอ สิบ ตามทันเนาะ แล้วต่อมาถ้า เอ่อ อันนี้มันคือ ห้าสิบห้า พี่แทนเลยนะ กับอีกก้อนหนึ่ง S อะไรนะ สิบเอ็ด ใช่ไหม พี่จิวก็แทนด้วยเลยนะ เจ็ดเจ็ด ปะ โอเคครับ ได้เป็นเท่าไหร่นะ ก้อนนี้ทั้งก้อนได้เป็นอะไรนะ เอ สิบเอ็ด ปะ
เอสิบเอ็ด
ถูกไหม อ่ะ แล้วเด็กบางคนใช้อย่างเงี้ย ก็ลบเลขกันดิลูก หนูจะได้ว่าเนี่ยมันตัดกันได้หมดเลยปะ ถ้าแม่งหายหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ใช่
ก็เหลือนี่ไง เขาเรียกว่ามวลลบล่างก็เลยได้ เจ็ดสิบเจ็ด ลบ ห้าสิบห้า เท่ากับ เอ สิบเอ็ด ก็เลยได้ละ ยี่สิบสอง คือ เอ สิบเอ็ด แสดงว่าจาก เอ สิบเอ็ด ตรงเนี้ย พี่จิวเอาไปทำอะไรต่อ แปลงต่อได้ หรือเราใช้ยังไง เรารู้พจน์สุดท้ายแล้วใช่ไหม หรือเราจะไปหายังไงก่อนก็ได้ อันนี้พิงค์หาไงก่อน ไอเดียของเรา
ของหนูใช้สูตร เอส เอ็น แล้วแก้สองสมการ
อ่า โอเค ใช้ได้ ถูกต้อง เป็นไอเดียที่ดีมาก เพราะว่าปัญหาของเราอ่ะ เรายังหา เอ หนึ่ง ไม่เจอ ถูกไหม เรา เราไม่รู้ เอ หนึ่ง ก่อน เราต้องแกะก่อน แต่เรารู้ เอ สิบเอ็ด มาแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นใช้ใช้สองสมการกันก็ได้ เด็กบางคนบอกว่าพี่ ก็นี่ เอ สิบเอ็ด มัน มัน มันเท่าไหร่นะ มันห่างกันอยู่ ยี่สิบสอง ใช่ไหม เอ้ย มัน มันต่างกัน ยี่สิบสอง ใช่ป่ะ งั้นถ้าย้อนกลับก็ลบไป ยี่สิบสอง ไง ตอบ สามสิบสาม เลย ผิดนะเว้ย อันนี้มันผลบวกนะลูก มันผลบวกนะ ตื่นนะลูก ไม่ใช่ลำดับนะ อย่ามโนนะ
อืม
อย่าผิดนะลูก เออ ระวังดีๆนะ อันตรายมากเด็กบางคนที่ใครที่ไปตอบข้อไอ้สามสิบสามเนี่ย เตือนไว้ก่อนนะ อันนี้อนุกรม และถามว่าพี่ใช้ยังไง ทำได้หลากหลายรูปแบบ แบบที่หนึ่งที่พี่จะนำเสนอ อ่ะ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก เราจำแหละก่อน อันนี้มันคือ a n เท่า อ่า จากลำดับเนาะ อ่ะ a n บวกด้วยอะไร n ลบหนึ่ง d ป่ะ อ่ะ เราใช้สูตรนี้ก่อน อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ได้ a สิบเอ็ด เกิดจากอะไรนะ a หนึ่ง บวกด้วยอะไรนะ สิบเอ็ด ลบหนึ่ง d ป่ะ เรา เราไม่ ยังไม่รู้ d ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นพี่จิวได้เป็นอะไร ยี่สิบสอง เท่ากับอะไรนะ a หนึ่ง บวกสิบ d ป่ะ ถูกไหม
อืมฮึ
ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน เป็นสมการที่หนึ่งก่อนก็ได้ อ่ะ ใช้อย่างนี้ก็ได้ แล้วเขาถาม เอส เก้า ใช่ไหม ขึ้นสูตรเลย ขึ้นสูตรเลย เอส เก้า ก่อนก็ได้ หรือใครจะไปใช้จาก เอส สิบ มาก่อนก็ได้ เอส เก้า ในที่นี้มันมีพวก D D อ่าใช้สูตรอย่าอย่าใช้ตัวสุดท้ายเราใช้เป็น D แล้วกัน มันจะได้ไปเลยนะ n ส่วนสองป่ะ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วยเลยนะ n ลบหนึ่ง d ป่ะอ่าเดี๋ยวพี่จิวจะทำให้ดูนะว่ามันเทียบยังไง แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ออกก็เดี๋ยวเราใช้เปลี่ยนวิธีอื่นแทนในการหาตัวอื่นก่อนก็ได้ เอส เก้า ของเราคือไม่รู้อ่ะอันนี้ซวยละ ถ้าไม่รู้อันนี้ question mark นะ แล้วตรงไหนอีกที่ไม่รู้ เอ หนึ่ง D ก็ติดอีกปะติดหมดเลยถูกปะ
ดีติด
สามตัวแปรถอยก่อน
ใช่
เพราะตอนนี้เราติดแค่ เอ หนึ่ง กับ D ถ้าติดแค่สองตัวแปรรอด แต่ เอส เก้า ไม่รอด ถ้าอย่างนี้แปลว่าพี่จิวยืมมาตัวหนึ่งพี่จิวยืมมาตัวหนึ่งจะเอาจากไหนก็ได้ งั้นพี่เขียนก่อนจาก เอส เอ็น นะ คราวนี้พี่เลือกจะเอา เอส สิบ หรือ เอส สิบเอ็ด ก็ได้ จะเลือก เอส สิบ หรือ เอส สิบเอ็ด ก็ได้ อ่างั้นในที่นี้พี่เลือก เอส สิบเอ็ด แล้วกัน อ่าเอาให้มันตรงกัน อ่าจะเลือก เอส สิบเอ็ด ก็ได้ ไม่ได้ซีเรียส หรือจะใช้สองสมการจากหนูที่หนูบอกก็ได้ สองตัวนั้นก็ได้ อ่าตรงนี้พี่ตั้งครับ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวพี่เขียนก่อน เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ เลขแม่งทุเรศเลยวะ สิบเอ็ดส่วนสอง ไม่เป็นไร ตรงนี้ สอง เอ หนึ่ง เราไม่รู้ บวกด้วยเลยนะ สิบ ดี ป่ะ
ใช่
อ่ะ ต่อมาพี่จิว ถ้าเอาก้อน เออ อันนี้ สอง เอ หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้มันเป็น สอง เอ หนึ่ง ใช่ไหม บวก สิบ ดี แต่ตรงนี้มันเป็น มัน มันเหมือนจะตรงแล้ว อาจจะจัดรูปผีจับยัดก่อนก็ได้ แล้วเราไปตัด หรือเราจะตัดเลขก่อนก็ได้ ช้าๆ อ่ะ งั้นพี่ย้ายข้างก่อนก็ได้ ตรงนี้พี่อาจจะดึง ดึงสองมาก่อนก็ได้ อ่ะ หรือจริงๆจะคาไว้แล้วเนี่ย สิบ ดี มันตรงแล้ว จะแทงข้างอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆจัด จะทำแบบไหนก็ได้ เอ่อ งั้นพี่เอา สอง เอ สิบเอ็ด บวก สิบ ดี ไว้ก่อน แล้วพี่ย้ายนี้ไปก่อนแล้วกัน เจ็ด เจ็ด คูณด้วยเลยนะ สองส่วนสิบเอ็ด ปะทันไหมอ่ะ ตัดกันเหลือ สิบสี่ ปะ
ค่ะ
อันนี้แป๊บนึง มันต้องเขียนเป็น สอง เอ หนึ่ง ดิ ไม่ใช่ สอง เอ สิบเอ็ด โทษที โอเค พี่ก็เขียนเพิ่มไปหน่อย และ และ และไงต่อ คราวนี้เดี๋ยวจากตรงนี้เราจัดรูปแบบเมื่อกี้ต้องการ สิบ ดี ใช่ไหมลูก งั้นเราย้าย เอ หนึ่ง ไป ได้เป็น ยี่สิบสอง ลบ เอ หนึ่ง เท่ากับอะไรนะ สิบ ดี เป็นสมการที่หนึ่ง โอเค อ่ะ พี่จิวใช้อย่างนี้นะ แล้วก็ยัดเลย ยัดในก้อน สิบ ดี นะ คือก้อนนี้ ทันนะ เพราะฉะนั้นพี่แทนได้เป็น สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย ยี่สิบสอง ลบ เอ หนึ่ง ปะ อ่ะ เราได้ละ ย้ายนี่ไปลบแปด เพราะฉะนั้นได้ เอ หนึ่ง ละ พอรู้ เอ หนึ่ง ทุกอย่างใกล้จบละ เอ หนึ่ง แล้วจะหา D ต่อก็ได้ เขาถามเก้าตัวแรก เออ หา D ก่อนก็ได้ เพราะว่าเราไม่งั้นเราต้องไปหาพจน์ที่เก้าอีก งั้นพี่ก็ไปแทนในหนึ่ง เดี๋ยวของพิงค์เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกสองอัน หนูใช้สองสมการ มันก็คือแก้คล้ายๆกัน แต่พี่ไปเลือกจับคู่เป็นอนุกรมคู่กับลำดับก็ได้ เอ่อ ในที่นี้ได้เป็นอะไร ลบๆแก้เป็นบวกเนาะ โอเคครับ สามสิบปะ ส่วนสิบ d ได้สามปะ อ่ะ
ใช่
ว่าหนูไม่รู้ว่าหนูไปหาแบบไหนนะ มันก็จะได้ออกมาอาจจะคำตอบตรงกันก็ได้ พอได้ d เท่ากับสามเสร็จปุ๊บ โจทย์ถามหา เอส เก้า ครับ เอส เก้า พี่จิวใช้ตัวนี้เลย สูตรนี้เลย เพราะว่าเราไม่รู้ เราพี่ไม่รู้พจน์สุดท้ายพี่ แล้วพี่ก็ไม่หาด้วยขี้เกียจหา นะครับ พี่ก็เลยได้เป็น เก้าส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง เมื่อกี้ เอ หนึ่ง คือลบแปด บวกด้วยเลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ต้องเป็น สอง เอ หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง คือลบแปดปะ บวกด้วย n ลบหนึ่ง n n ลบหนึ่ง คือ เก้าลบ
เก้าลบแปด
d dog d dog คือสามปะ
สาม
โอเคครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ เก้าส่วนสอง ครับ ตรงนี้เป็นลบสิบหกปะ
อืม
ตรงนี้เป็นยี่สิบสี่ปะ
ยี่สิบสี่
โอเคครับ ต่อมาหลังจากนั้นเหลือ แปดปะ ตัดเหลือ
สามหก
ตอบ สามสิบหก จบ อ่ะ ได้ สามสิบหก นะครับ ซึ่ง สามสิบหก มันจะตรงกับข้อสาม
ครับ
อ่ะ รอก่อน เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกหนึ่งวิธีที่เมื่อกี้ของเราเนาะ มา อันนี้จะจดปะ หรือว่าเสร็จละ หรือว่าเขียนเพิ่มเติมไปก็ได้นะ หรือไม่เพิ่มไม่เขียนก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ที่การแก้สมการ
มันไม่มีที่ให้เขียนแล้ว
แอดหน้าใหม่
โอเค
แอดหน้าใหม่ได้
วิธี
อ่ะ รอ จะให้เหยียบตรงไหนบอกนะ อ่ะ รอ
ขอดูฝั่งซ้ายหน่อย
ขอดูฝั่งซ้าย โอเคครับ อ่ะ ตรงนี้
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะได้ไปพูดต่อ
โอเคครับ
โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมาไปดูต่อครับ ถัดมาอีกรูปแบบหนึ่งที่เมื่อกี้เราทำ หนูทำแบบไหนนะ แก้สมการใช่ไหม
อืม
P สอง พี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกัน หนูตั้งเป็น เอส เอ็น คู่กันเลยปะ สองอันตั้งแต่ตอนแรกเลย
ใช่
ก็คือใช้ เอ่อ ใช้เป็นอะไร ใช้เป็น สอง เอ หนึ่ง เนาะ ต้องใช้สูตร สอง เอ หนึ่ง
นะครับ
เพราะว่าถ้าเป็น เอ่อ ถ้าไม่ใช้ สอง เอ หนึ่ง อ่ะ ไอ้นี่มันจะไม่ได้ เอ เอ็น มันจะแตกต่างกัน โอเคครับ อันนี้เขียนก่อนว่าจาก เพราะฉะนั้นหนูเลือกที่เป็น เอส สิบเอ็ด ก่อน ซึ่ง เอส สิบเอ็ด พี่ก๊อปมาเลย พี่ขออนุญาตก๊อปเลย เอส สิบเอ็ด ของเราที่แม่งก็ไม่พอเหมือนกัน อ่ะ แอดหน้าใหม่แป๊บนึงนะ หาพื้นที่เขียนแป๊บนึง เอาตรงไหนดีวะ โอเค เจอละ ซอกหลืบ ช่องแคบตรงนี้แล้วกัน ก็ไม่เพียงพอ แป๊บหนึ่ง งั้น <laughs> แอดหน้าใหม่ครับ แป๊บนึง แอดไงก่อนวะ พี่ก็แอดไม่เป็นด้วย ซวยแล้ว แป๊บนึง เอ่อ ไม่เป็นไร แป๊บนึง พี่หา พี่แทรกตามรูขุมขนได้ พี่เชื่อว่าอย่างนั้น แป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลงตรงนี้ก็ได้ แป๊บนึงนะ อ่ะ ซูมตรงนี้ อ่า แป๊บนึงนะ ที่มันไม่เพียงพอไว้ แป๊บนึง หาก่อน แอดไงวะ แป๊บนึง เจอแล้ว มันคือหน้าเท่าไหร่นะพิงค์เมื่อกี้ อ๋อ
หน้าสิบเอ้ยหน้าเก้า
โอเคเจอละเจอละ เจอละ เจอละ หน้าเก้า โอเคครับ อ่ะ มา แป๊บนึง อันนี้ข้อที่ยี่สิบสอง ลงนี่เลย มา อ่ะ ข้อที่ยี่สิบสอง หน้าเก้า ข้อยี่สิบสอง หน้าเก้า โอเคครับ อ่ะ วิธีที่สอง เราใช้ตรงนี้ก่อน แล้วเมื่อกี้ เอส สิบเอ็ด คือเท่าไหร่ เจ็ดเจ็ด ป่ะ
เจ็ดเจ็ด
อ่ะ และหนูย้ายข้างก่อนไหม หรือว่าไม่ได้ย้าย ติดไว้เลย
หนูไม่ได้ย้าย
หนูติดไว้อย่างนี้เป็นก้อนเลยใช่ไหม เป็นสมการหนึ่ง ต่อไป เอส สิบ หนูจะได้เป็น เอส สิบ เท่ากับอะไรนะ สิบส่วนสอง แล้วก็ตรงนี้เป็นสอง อันนี้พี่ พี่รัดเลยนะ มันก็คือมัน
ครับ
n ลบหนึ่ง ก็คือ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย เก้า ดี แล้วก็ตรงนี้เป็นสมการที่สอง แต่ว่า A S สิบ คือ ห้าสิบห้า และเราจะสังเกตเห็นว่าข้างในอ่ะ มัน เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้พิง พิงทำไงก่อน เพราะว่าตัวเลขมันไม่ อ่า พี่ เอ่อ จริงๆอ่ะมันอยาก พี่แนะนำว่าควรจัดโดยการย้ายข้างไปฝั่งซ้ายก่อนน่าจะดีกว่า เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆ ไม่รู้ว่าชัดไหม จริงๆมันดี มัน มันหาดีได้เลย แต่เดี๋ยวพี่ขอจัดรูปนิดนึงก่อนละกัน เพราะว่าไอตัวย้ายข้างเผื่อบางคนมองไม่เห็นนะ ใช้อย่างนี้ก่อน คูณอยู่ย้ายข้างไปก่อนนะ ปรากฏว่าตัดกันเหลือเจ็ด ตรงนี้ได้สิบสี่นะ อ่าเนี้ย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย สิบ ดี โอเคครับ แต่อีกก้อนหนึ่ง
อันนี้สิบเอ็ด
ถูกไหม เสร็จแล้วอีกก้อนหนึ่งก็จะได้เป็น อันนี้เหลือห้า เป็นสิบเอ็ดนะ ตรงเนี้ย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย เก้า ดี อ่ะ ที่ต้องการให้เห็นภาพชัดๆคือตรงนี้ โอเค แล้วก็ลบกันง่ายๆเลย จบ หนึ่ง ลบ สอง ดี ได้ สามป่ะ
สาม
พอได้ d เท่ากับสาม แทนไหนๆก็ได้ เอ หนึ่ง ก็ไปคิดเอา อ่า
ลบแปด
พี่ พี่คิดออกมาได้เป็นเท่าไหร่ สามสิบ ลบ ลบสิบหก อ่ะ ลบแปด โอเค ก็จะได้เท่านี้ จบ พี่ไม่ทำต่อ ไล่ต่อได้เลย
หาทางเร็ว
รู้ เอ หนึ่งรู้ D ทุกอย่างจบแล้ว แล้วก็ไปเข้าสูตร เอส เก้า ใหม่ ทำใหม่อย่างเงี้ย เอส เก้า อีกรอบหนึ่ง นะครับ จุดๆๆพี่ไม่ทำต่อแล้วนะ ก็คือไล่ต่อ
ค่ะ
ก็คือทำใหม่แต่เปลี่ยนจาก สิบ เป็นเลข เก้า ก็จบแล้วนะครับ เปลี่ยน n เป็นเลข เก้า แค่นั้นเอง โอเค เรียบร้อยครับ